คั่วให้ทั้งเกลือแล้วก็แปะก๊วยเนี่ยเข้าเนื้อกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานชวนอร่อยกับวิธีการทำแปะก้วยคั่วเกลือ สูตรอร่อยทำง่าย เมนูเสิร์ฟภัตตาคาร ไปซื้อเขาได้นิดเดียว แล้วก็ราคาค่อนข้างสูงค่ะ อันนี้เจ๊ปานลงทุนแค่ ห้าสิบห้า บาทนะยังเหลืออีกครึ่งนึงเลยใหญ่ๆเลยนะคะเนี่ย แล้วก็เอามาผัดคั่วเกลือแบบนี้ ทานกับข้าวสวยข้าวต้มทานเล่น เป็นของว่างที่มีประโยชน์ทำง่ายด้วยค่ะ ขั้นตอนเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ วิธีก็ง่ายๆเลยนะคะ เจ๊ปานจะใช้แปะก๊วยที่เอาไปต้มแล้ว ถ้าใครทำเองก็เอาไปต้มให้สุกก่อน หรือถ้าคนที่เอ่อชอบแบบสะดวกแบบนี้เจ๊ปานจะซื้อสำเร็จรูปมาเลยนะคะ เขาต้มให้เรียบร้อยค่ะเพื่อนๆ ไม่ต้องเสียเวลาต้มเอง แกะเอ่อไส้ข้างในที่ขมๆเรียบร้อยแล้ว สะอาดพร้อมทานเลยค่ะ อันนี้ส่งตรงส่งเย็นมาให้เลยนะคะ ใครอยากได้แบบสำเร็จรูปแบบนี้เอาไปทำขนม เอาไปทำอาหาร อันนี้เดี๋ยวเจ๊ปานใส่รายละเอียดไว้ให้ใต้โพสต์นะคะ เสร็จแล้วเราจะใช้เป็นทิชชู่ที่เอาไว้ซับอาหารแบบนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นทิชชู่เกรดที่เอ่อเหมาะสำหรับทำอาหารนะคะ ประเภทเอ่อซับน้ำของเนื้อสัตว์ ซับผัก ซับอะไรผลไม้ที่ต้องการให้มันแห้งนะคะ เราก็ใช้ทิชชู่ตัวนี้ได้เลย ซับดีมาก เนื้อทิชชู่เขาหนามากเลยค่ะ เวลาซับมันจะไม่ขาดยุ่ยแล้วก็เอ่อเกรดสำหรับฟู้ดเกรดนะคะ เราก็จะซับไอตัวแปะก๊วยเนี่ยให้เขาเอ่อซับน้ำออกไปให้มากที่สุดเลยค่ะ อันนี้ก็จะทำให้ตัวแปะก๊วยเนี่ยเขาแห้งก่อนนะคะ ถ้ายังแห้งไม่พอเพิ่มได้ค่ะ ทิชชู่ตัวนี้นี่แบบว่าเอ่อห่อหนึ่งเนี่ยได้เยอะมากเลยใช้ได้นานสุดๆ เจ๊ปานก็ซื้อมาเป็นเอ่อแพ็คเลยนะคะ ใช้ได้นานๆ เหมาะสำหรับในครัวเอาไว้เช็ดอะไรต่างๆนี่เหมาะมาก เสร็จแล้วเจ๊ปานจะเปิดแก๊สตั้งกระทะไฟกลางนะคะ ประมาณนี้ไม่ต้องแรงมากนะคะ กระทะก็เป็นกระทะอะไรก็ได้เลยค่ะเพื่อนๆ แปะก๊วยประมาณ สองร้อย กรัม เจ๊ปานจะใช้เกลือป่นประมาณครึ่งช้อนชานะคะ ใส่ลงไปคั่วในกระทะให้หอมก่อนเลยค่ะ เกลือสุกร้อนแล้วนะคะ เจ๊ปานก็จะใส่ตัวนี้ค่ะ เป็นน้ำมันมะพร้าวใส่ลงไปเล็กน้อย เพิ่มความหอมให้กับแปะก๊วยนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่แปะก๊วยที่เราซับน้ำเรียบร้อย แล้วก็คั่วให้ทั้งเกลือแล้วก็แปะก๊วยเนี่ยเข้าเนื้อกันเลยค่ะ เพื่อนๆคงสงสัยนะคะ กระทะใบนี้เนี่ยเออเป็นกระทะของ Korea King นะคะ เป็นกระทะเคลือบเซรามิก ซึ่งเป็นรุ่นใหม่ที่แบบว่าใช้ดีมากเลย มันไม่ติดกระทะ แล้วก็พร้อมตะหลิวซิลิโคนที่เขาให้มาด้วยนะคะ มีด้ามจับเป็นสแตนเลส รับรองไม่ร้อน แล้วก็ ตัวจับนี่แบบกระชับมือมาก สะดวกมากๆเลยค่ะ ทำความสะอาดเวลาล้างเนี่ยสบายมากเลย มันจะไม่ค่อยมีปัญหาในการ เอ่อ อาหารติดกระทะพวกผัดทอดอะไรเนี้ย ต้มอะไรได้สารพัดในกระทะใบนี้เลยนะคะ เขามีฝาให้ด้วยนะคะ เราก็อบแป๊บหนึ่งเพื่อให้ตัวแปะก๊วยเขาร้อนระอุก่อน สังเกตแปะก๊วยเนื้อเริ่มตึงอ้วนแบบนี้เลยนะคะ คือความร้อนเนี่ยทำให้เขาอ้วนตึง เราก็ปิดแก๊สได้เลยนะคะ ความร้อนของกระทะยังเหลืออยู่ค่ะ เพราะว่าเป็นกระทะเคลือบเซรามิก ร้อนนานระอุไม่จำเป็นต้องเปิดแก๊สแรงนะคะ ทีนี้เราก็คั่วให้ตัวแปะก๊วยเนี่ยเขาแห้งก่อนทานแบบนี้อร่อยมาก ตอนนี้หอมน้ำมันมะพร้าวมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ใส่น้ำมันลงไปหน่อย จะใส่น้ำมันพืชธรรมดาหรือไม่ใส่เลยก็ได้นะคะ ทำแป๊บเดียวเองนะคะ ก็ได้แปะก้วยคั่วเกลือสูตรระดับภัตตาคารแล้วค่ะ ใครชอบพริกขั่วสามารถนำไปคั่วผสมลงได้เลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แปะก้วยคั่วเกลือ สูตรอร่อยทำง่าย หอมน้ำมันมะพร้าว แค่มีแปะก้วยต้มแบบนี้นะคะ ขั้นตอนง่ายๆเลยค่ะ เดี๋ยวเจ๊ปานขอชิมหน่อยนะคะ อื้อหือ ทานกับข้าวต้มข้าวสวยทานเล่น อร่อยมาก ได้ประโยชน์ด้วยนะคะ บำรุงสมอง ไว้เพื่อนๆลองไปทำดูบ้างนะคะ เมนูอร่อยทำง่าย ขั้นตอนก็น้อยด้วย วัตถุดิบน้อยมากเลยค่ะ ฝากติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ